แท็ค ภรัณยูรุดช่วยยายวัย 102 ปี ลื่นล้มอดข้าวหลายชั่วโมงได้สำเร็จค่ะ ระดับน้ำยังคงไม่ลดลงส่งผลให้สถานการณ์น้ำท่วมเชียงรายยังคงวิกฤต และมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ได้รับความเดือดร้อนและรอการช่วยเหลือ ซึ่งทางภาครัฐ เอกชน รวมไปถึงคนบันเทิงต่างยื่นมือเข้าช่วยอย่างเต็มที่ หนึ่งในนั้นมีนักแสดงมาดแบดบอยแต่ใจบุญอย่างแท็ค ภรัณยู ที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ลุยน้ำท่วมอำเภอแม่สาย รุดเข้าขนประชาชนที่เดือดร้อนออกจากพื้นที่ค่ะ โดยแท็กได้ลงคลิปและภาพเหตุการณ์พร้อมเล่าว่า ตอนแรกว่าจะไม่ออกแล้ว กลางคืนแต่ก็ต้องออก เพราะคุณยายหัวแตกแขนหักรอมาแล้ว2 วันไม่มีใครเข้าไป พวกเราเลยจัดให้เรื่องยากๆ ขอให้บอก #ปอเต็กตึง เชียงรายแม่สายน้ำท่วม ก่อนจะอัปเดตอีกครั้งหลังเขาช่วยเหลือคุณยาย 102 ปีได้สำเร็จจนปลอดภัย แท็ค ภรัณยูทีมกู้ภัย ช่วยยายวัย 102 ปีที่อำเภอแม่สายได้สำเร็จค่ะ งานเมื่อคืนในเวลา 23 นาฬิกา เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย ได้กำลังพร้อมกับรถโรงพยาบาลสูงเข้าช่วยเหลือ แม่เฒ่าอายุ 102 ปีที่อดข้าวอดน้ำมาหลายชั่วโมงติดน้ำท่วมอยู่ในบ้าน เป็นลมลื่นล้มได้รับบาดเจ็บที่บ้านไม้ลุงขนหมู่ที่ 10 ซอยลลิตา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ภายในบ้านอยู่กันทั้งหมด 5 คน ชาย 2 หญิง 3 ทางกู้ภัยได้พาออกจากบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว และนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สาย ซึ่งงานนี้เองค่ะก็มีชาวเน็ตเข้าคอมเมนต์ชื่นชมและส่งกำลังใจให้กันเป็นจำนวนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขอให้คุณยายและทีมงานปลอดภัย